5 ขั้นตอนการปรับตัวให้กับเลนส์โปรเกรสซีฟลองมาฟังกันดูนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ ฝึกมองวัตถุที่อยู่นิ่งๆ เช่นการนั่งดูทีวีนะคะ โดยที่เราใช้เลนส์ส่วนบนในการมองนะคะ เราจะไม่เงยหน้าค่ะ ขั้นตอนที่ 2 การฝึกมองระยะไกลแบบเคลื่อนที่ หรือการเดินในบ้าน หรือการขึ้นลงบันไดนะคะ เวลาที่เราจะขึ้นลงบันไดให้เราก้มหน้าลงเยอะๆค่ะ แล้วก็มองผ่านส่วนเลนบนนะคะ เราก็จะมองบันไดได้ชัด แล้วก็จะไม่เป็นอันตรายด้วยค่ะ ขั้นตอนที่ 3 การมองระยะใกล้นะคะ หรือการอ่านหนังสือหรือว่าการใช้สมาร์ทโฟนค่ะ ให้เราเหลือบสายตาลงต่ำนิดนึงนะคะ มองผ่านส่วนล่างของเลน โดยที่เราจะไม่ก้มหน้านะคะ โดยตำแหน่งของวัตถุจะอยู่ต่ำกว่าระดับสายตาค่ะ ระยะห่างจากวัตถุมาหาแว่นของเราจะอยู่ประมาณ 35-40 เซนก็จะมองใกล้ได้ชัดค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ การฝึกมองด้านข้างนะคะ โดยเลนส์โปรเกรสซีฟทุกชนิดค่ะ จะมีภาพบิดเบือนด้านข้างนะคะ ให้เราฝึกหันศีรษะนะคะ เราจะไม่เหลือบมองด้านข้าง ภาพบิดเบือนด้านข้างจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับรุ่นที่คุณใช้ด้วยนะคะ ถ้าคุณใช้รุ่นที่กว้างๆก็แทบจะไม่ต้องหันหน้าเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 5 ค่ะ การฝึกมองระยะคอมพิวเตอร์นะคะ โดยตำแหน่งของคอมพิวเตอร์จะต้องวางให้ที่อยู่ตำแหน่งที่ถูกต้องนะคะ โดยให้อยู่ในระดับที่จมูกของเรานะคะ ตาของเราจะมองผ่านโซนกลางได้พอดีเลยค่ะ โดยที่เราจะไม่ต้องเงยหน้านะคะ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ หรือว่าถ้ายังใช้แล้วยังมีข้อสงสัยตรงไหนอยู่ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่ร้านแว่นอินเตอร์เพชรเกษม 55/1 นะคะ